หนึ่งในความหมายของการมีอาชีพหรือการที่รัฐบาลเขาอยากให้คนต่างๆได้มีงานทำนะครับมันก็คือการที่เขาหวังว่าไอ้อาชีพเหล่านั้นเนี่ยมันก็ควรจะมีส่วนในการมาร่วมพัฒนาประเทศไม่ว่าจะมุมใดมุมหนึ่งก็ตามนะครับผมไม่ใช่แบบจ้างให้มานั่งสวยๆในกรมแต่ละวันพอเวลามีใครจะมาขอร้องช่วยเหลือก็แบบหาทางอย่างเดียวที่จะบอกปัดนะครับเสร็จแล้ว1ชั่วโมงก่อนเลิกงานเนี่ยก็หยิบแป้งมาโบ๊ะเตรียมจะไปไรโน่ข้างนอกนะครับนี่กำลังพูดถึงประเทศอะไรอยู่เนี่ยคือเอาจริงๆไอ้บุคคลที่มันได้ทำอาชีพเหล่านั้นเนี่ยเราก็ว่ามันไร้ค่าแล้วนะครับแต่ว่าที่คิมแลนด์หรือเกาหลีเหนือเนี่ยมันจะมีอาชีพอะไรซึ่งดูไร้ค่าเวอร์วังไปกว่านั้นครับผม ซึ่งแบบมันจะมีอะไรกันบ้างแล้วสาเหตุมันคืออะไรเนี่ยเราก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับผมอันดับแรก คนกวาดถนนหรือว่าอาชีพที่แค่พูดชื่อขึ้นมาเนี่ยเพื่อนๆก็เตรียมจะมาทัวร์ลงด่าแอดแล้วนะว่าแอดมาบูลลี่ว่าคนกวาดขยะอะไรแบบนั้นเหรอ เราก็ต้องบอกว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมก็คืออาชีพคนกวาดถนนอะไรในบ้านเราเนี่ยเขาก็จะมีหน้าที่ในการทำให้ถนนบ้านเรามันสะอาดใช่ไหมเนื่องจากว่าขยะบ้านเราเนี่ยมันก็เยอะนะครับแต่ว่าบริบทคนกวาดขยะในคิมแลนด์เนี่ยมันจะต่างกันมากนะครับผมก็คืออย่างแรกเลย เราเนี่ยก็น่าจะรู้กันใช่ไหมครับว่าการใช้สภาพชีวิตของคนเกาหลีเหนือส่วนใหญ่มันจะจนมากฮะคือจนแบบไม่มีแม้กระทั่งรถไม่มีแม้กระทั่งมอเตอร์ไซค์มาขับหรือบางทีเนี่ยถ้ามีเงินมาซื้อจักรยานได้นะครับก็นับว่าบ้านนั้นเนี่ยเป็นลูกคุณหนูแล้วนะด้วยความที่ว่าเงินเดือนเฉลี่ยปีปีหนึ่งของคนเกาหลีเหนือเนี่ยก็ว่ากันว่ามันจะตกอยู่แค่ประมาณ 30,000 ถึง 40,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมและย้ำนะว่า 30,000 40,000 บาทต่อปีนะไม่ใช่ต่อเดือนนั่นแหละครับมันก็เลยได้ทำให้ยากมากเลยที่พวกเขาจะมีตังค์ในการมาซื้อรถอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งมันก็ต่างกันมากเลยกับสภาพถนนหนทางที่เขาได้สร้างมาไว้อย่างยิ่งใหญ่นะนครหลวงเปียงยางเลยนะครับผมคือสร้างให้มันมาเป็นถนนร้างเอาไว้แค่โชว์ว่าคิมแลนด์เนี่ยก็มีถนนเหมือนกับประเทศอื่นประเทศนอกเหมือนกันเหรอแต่ว่าแบบรถเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรมาแล่นทำให้ถนนสกปรกเลยนะครับผมคือทางฟุตบาทเนี่ยก็ไม่มีขยะเลยสักชิ้นและนั่นแหละครับ แล้วอาชีพคนกวาดถนนที่เกาหลีเหนือเนี่ยมันจะมีไปทำไมล่ะมันก็เลยเป็นอาชีพที่แบบแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับผมคือในตอนนั้นเองเนี่ยมันก็ได้มีการเมาส์มอยในเน็ตแล้วนะว่าแบบรัฐบาลเนี่ยก็ไม่รู้ไงว่าพวกเขาเนี่ยจะทำให้อัตราการว่างงานในเกาหลีเหนือเนี่ยมันน้อยลงยังไงนะครับรัฐบาลก็แล้วนั่นแหละจัดเอางานอันเปล่าประโยชน์ให้กับประชาชนแบบนี้นะครับผม แต่ว่าในเวลาต่อมาก็คือช่วงสักประมาณปี 2010 นะ ในตอนนั้นเองเนี่ยมันก็ได้มีวิดีโอตัวหนึ่งได้หลุดออกมาจากเกาหลีเหนือนะครับ ที่ก็มาหักร้างเรื่องที่ว่าอาชีพคนกวาดถนนเนี่ยมันเป็นสิ่งไร้ค่าเลยนะ เนื่องจากว่ามันเป็นวิดีโอที่มีคนกวาดถนนชาวคิมแลนด์เนี่ยเขาไปกวาดถนนอยู่ครับแต่ถามว่าเขากวาดอะไรรู้ไหมเขาไปกวาดน้ำขังที่ฝนมันตกลงมาเมื่อวานให้มันได้แห้งนะครับ แต่แบบเดี๋ยวนะไอ้น้ำขังพวกนี้มันก็สามารถระเหยไปเองก็ได้ไม่ใช่เหรอทำไมต้องใช้คนกวาดถนนด้วย แต่ก็นั่นแหละครับโอเค อย่างน้อยเขาก็มีงานทำนะครับแต่ว่าไอ้งานต่อมาที่มันมีงานแต่มันก็ไม่รู้จะมีไปทำไมเนี่ยมันก็คือนักการเมืองฝ่ายตรงข้ามของเฮียคิมครับ โอเย เมื่อพูดแล้วมันเหมือนจะดูเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อนะครับ แต่ทว่าเกาหลีเหนือเนี่ยเขาก็มีพรรคการเมืองอยู่อย่างหลากหลาย เหมือนกันที่เป็นพรรคฝ่ายตรงข้ามเฮียคิมกันนะครับ แล้วเกาหลีเหนือเนี่ยเขาก็มีการจัดให้ประชาชนเนี่ยออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งได้ด้วย ไม่เคยได้ยินกันเลยละสิ และอัตราที่ประชากรเขาจะออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งนะ ก็ว่ากันว่ามันมีมากจนบางประเทศเนี่ยหรือว่าแทบทุกประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเลยเนี่ยต้องอายกันนะครับ เพราะว่ามันจะมีมากถึง 99 ถึง 100%กันเลยทีเดียว ซึ่งไอ้จำนวน 1%ที่มันขาดหายไปเนี่ยนะ ส่วนใหญ่เขาก็ว่ากันว่ามันจะเป็นคนที่ป่วยในวันที่มาเลือกตั้ง หรือว่าเป็นคนที่ได้มองไปแต่ยังไม่ได้มาขึ้นทะเบียนนั่นแหละ คือแบบ ฟังดูแล้วมันก็น่าเหลือเชื่อมากใช่ไหมว่าคิมแลนด์เขาจะมีการเลือกตั้งได้ แต่เอาเป็นว่าทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าไอ้กระบวนการเลือกตั้งของคิมแลนด์เนี่ยมันมีวิธีการยังไงบ้างนะครับผม ก็คือว่ากันว่า 1ไอการเลือกตั้งของเกาหลีเหนือนะครับ มันก็จะจัดขึ้นมาในทุกๆ 4-5 ปีนะครับ แล้วแต่ว่าปีไหนรัฐบาลเขาอยากจะจัดนะฮะ ซึ่งเมื่อถึงเวลานั้นเนี่ยประชากรเกาหลีเหนือที่มีอายุมากกว่า 17 ปีทุกคนนะครับ ก็จะสามารถเข้าไปเลือกตั้งได้ครับผม ที่ถ้าหากใครจะไม่ไปเนี่ยเขาก็ไม่ว่าอะไรนะครับผม แต่พอจบจากวันเลือกตั้งกันเสร็จเนี่ยแหละ ไอ้อีผู้นั้นเนี่ยก็จะต้องเจอกับการมาแวะเวียนทักทายของพวกเจ้าหน้าที่บ้านเจ้าหน้าที่เมืองเกาหลีเหนือนะครับว่าแบบเองเป็นอะไรเหรอทำไมวันนั้นเองไม่มาเลือกตั้ง หรือว่านี่เองจะคิดกบฏหรือยังไงแล้วก็โดนลากไปสอบสวนอะไรกันนะครับผมซึ่งนั่นแหละ เราก็คงจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมครับว่าอัตราคนมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเนี่ยทำไมมันถึงได้มีมากไปถึง 99.99% อะไรกันขนาดนั้นนะครับผมคืออย่างที่บอกครับเขาอาจจะยกเว้นแค่คนเจ็บไข้ได้ป่วยเท่านั้น แต่ก็ต้องบอกเอาไว้ตัวใหญ่นะว่าอาจจะ ซึ่งเมื่อถึงวันที่เลือกตั้งนะครับ ทุกคนเนี่ยก็จะเข้าไปในคูหาเลือกตั้งครับ แล้วก็ไปปั๊มลายนิ้วมือไปกาเบอร์อะไรกันตามเหมือนกับที่ได้ทำตามคูหาทั่วไปนี่แหละ หากแต่ สิ่งที่ที่นี่มีไม่เหมือนกับที่อื่นทั่วโลกนะครับก็คือ พอคนที่ไปกาบัตรเลือกตั้งอะไรเสร็จใช่ไหมเขาก็จะไม่ได้กลับบ้านเลยนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยจะไปยืนอยู่หน้าข้างนอกคูหาเลือกตั้งพร้อมๆกับกลุ่มคนที่ได้มารอแล้วอะมายืนโห่เฮเชียร์ให้กำลังใจกับคนที่กำลังจะเข้าไปโหวตเลือกตั้งต่อแบบสู้ๆนะสู้ๆนะประเทศเรามีการเลือกตั้งอะไรแบบนี้ซึ่งก็ไม่รู้จะทำไปหาพระแสงพระขรรค์อะไรนะครับแต่เขาก็บอกว่าไอ้สิ่งนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับการสร้างโฆษณาชวนเชื่อให้ประชาชนโลกนอกเนี่ยได้เห็นว่าประชาชนชาวคิมแลนด์นะครับเขามีความรู้สึกดีใจมากเลยกับการที่ประเทศเขาเนี่ยได้จัดให้ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพในการเลือกตั้งจะสามารถเลือกกาเบอร์อะไรใครก็ได้แต่ถ้าว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยประชาชนก็รักแล้วก็พร้อมใจกันที่จะเลือกให้เฮียคิมของเขาเนี่ยได้มาเป็นผู้นำกันในสมัยต่อๆกันไปก็คือกว่าเกือบครึ่งศตวรรษที่ตระกูลคิมเขาได้ครองคิมแลนด์มานะครับมันก็จะมีแต่พรรคของเฮียคิมเนี่ยแหละที่ก็ได้รับการเลือกตั้งขึ้นมาให้เป็นตัวแทนในการบริหารประเทศนะครับผมซึ่งเมื่อพูดมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยหลายๆคนก็คงจะเริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมว่าอ้าวแล้วมันจะไม่มีเลยเหรอที่แบบมี IE คนไหนสักคนนึงเกิดพิเรนฮะแบบมองว่าเอ๊ะคิมเนี่ยปกครองไม่ดีเลยแล้วก็ไปกาเลือกตั้งให้พรรคอื่นนะครับซึ่ง เราก็ต้องบอกว่ามันก็สามารถทำได้นะครับแต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าไอ้คนคนนั้นนะเขาจะเห็นคุณค่าชีวิตของตนเองขนาดไหนนะครับเพราะถึงแม้ว่าไอ้ใบที่มันกาเลือกตั้งเนี่ยมันจะกาให้ใครก็ได้ใช่ไหมแต่ว่าบนใบเนี่ยมันก็จะจารึกทั้งชื่อแล้วก็ที่อยู่ของบุคคลผู้กานั้นนะครับเอาไว้ด้วยหรือถ้าพูดแบบไม่อ้อมค้อมเลยก็คือมันมีชื่อจารึกอยู่ให้เขาไปตามตัวมาเวลาที่แบบเลือกไม่ได้ดั่งใจเขาอะไรประมาณนั้นนั่นแหละเราก็ไม่ต้องบอกนะครับว่าชะตากรรมของคนเหล่านั้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็คือคงจะโดนมองว่าเป็นชาวกบฏอะไรไปเรียบร้อยแล้วล่ะครับ นั่นแหละครับมันก็เลยทำให้อาชีพนักการเมืองในฝ่ายตรงข้ามของเฮียคิมเนี่ยนะก็เหมือนจะมีเอาไว้แค่มาประดับเกาหลีเหนือให้มันดูแบบเกาหลีเหนือก็มีการเลือกตั้งมีฝักฝ่ายอะไรเลือกนะอะไรประมาณนั้นแค่นั้นเองแต่จริงๆแล้วก็คือไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับผมซึ่งเอาจริงๆอันนี้แอดเคยไปอ่านมาแต่ว่าต้องดอกจันไว้ก่อนว่ามันเป็นจากสื่อของฝรั่งนะเขาก็บอกว่าถึงแม้ว่าในเกาหลีเหนือมันจะมีแบบพรรคการเมืองฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ฝ่ายต่างๆมากมายให้มาเลือกสรรเนี่ยแต่ก็ว่ากันว่าไอ้ทุกฝ่ายนะมันจะเชื่อมโยงโครงข่ายแล้วก็สามารถลากกลับไปสู่เฮียคิมได้หมดก็คือเฮียคิมก็เป็น the head ของทุกพรรคอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละครับและอาชีพแปลกๆอันต่อมาในเกาหลีเหนืออาชีพคนกวาดหินจ้าก็คืออันดับที่แล้วเนี่ยเรามีการกวาดขยะทั้งๆที่ไม่มีขยะอะไรให้กวาดเราว่ามันพีคแล้วนะครับแต่ถ้าว่าพอเราได้มาเจอกับวิดีโออีกตัวที่มันหลุดออกมาจากเกาหลีเหนืออีกแล้วครับเราก็ต้องได้อึ้งกว่าครับผมเพราะว่าในวิดีโอเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นการไปถ่ายอย่างอนุสรณ์สถานอะไรของคนเกาหลีเหนือนะที่มีนักท่องเที่ยวเข้าไปนะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยกล้องมันก็แพนไปเห็นกับอาจุมาหรือว่าคุณป้าคนหนึ่งนะครับที่แกก็ไปนั่งคุดคุดคุกคู่อะไรอยู่ในอุทยานพิพิธภัณฑ์แห่งนั้นของเกาหลีเหนือนะครับผม ซึ่งเมื่อนักท่องเที่ยวได้เห็นอะไรแบบนั้นปุ๊บเนี่ย ไกด์ที่กำลังพานักท่องเที่ยวดำเนินเที่ยวอยู่นะครับ เขาก็รีบมุ่งหน้าไปที่คุณป้าคุดคู้เก็บหินคนนั้นเลย แล้วก็ไปทำการรีบไล่คุณป้าออกไปนะครับ หรือประมาณว่าบอกให้คุณป้าได้ออกจากบริเวณดังกล่าวอะไรประมาณนั้นนั่นแหละ ซึ่งไอตอนแรกเนี่ยคนเขาก็งงกันแล้วก็เกิดคำถามขึ้นมาว่าเอ๊ะแล้วนี่มันเหตุการณ์อะไรเหรอทำไมต้องไปไล่ป้าไปแบบนั้นด้วยล่ะ จนกระทั่งในภายหลังคนเขาก็เอาเรื่องราวมาปะติดปะต่อกันนะครับ แล้วก็ถึงบางอ้อกันเลยว่า หนึ่งในหน้าที่หนึ่งของไกด์นำเที่ยวนักท่องเที่ยวในเกาหลีเหนือนะนอกจากเขาจะพาเราไปเที่ยวยังสถานที่ต่างๆ แล้วเนี่ยเขาก็จะมีหน้าที่ในการ ปกป้องไม่ให้เราเห็นในสิ่งที่รัฐบาลไม่อยากให้เห็นด้วยนะครับ คือไกด์เนี่ยจะต้องทำให้สภาพเกาหลีเหนือนะมันดูแบบ perfect ที่สุดดูแบบเกาหลีเหนือเป็นดินแดนที่มีอารยะดูดีกว่าชาติตะวันตกอะไรแบบนี้นั้นดังนั้นเอง พอมีขี้ครอกขี้ครอกอะไรแบบคุณป้านั่งเก็บหินนั้นมาโผล่เนี่ยมันก็แบบไม่ได้เกาหลีเหนือไม่มีอะไรแบบนี้ ก็เลยต้องรีบไปไล่คุณป้าแกออกไปนะครับผม ซึ่งถามว่าแล้วคุณป้าแกไปนั่งเก็บหินตรงนั้นทำดอยอะไรกันล่ะ อันนี้นะครับมันก็จะมีทฤษฎีอีกแล้วนะ ซึ่งมันก็จะเป็นทฤษฎีแนวๆแบบอย่างเดียวกับคนเก็บขยะในอันดับที่ผ่านมาเลยแหละว่า ทางคิมแลนด์เนี่ยเขาก็ไม่อยากจะให้อาณาจักรของเขานะครับ มันได้มีอัตราที่คนว่างงานมันเยอะเกินไปยังไงล่ะ เขาก็เลยได้มอบหน้าที่งานอะไรประหลาดประหลาดอย่างเช่น คนทำความสะอาดหินหรือว่าคนเก็บหินเนี่ยให้ได้มาอยู่ตามอนุสรณ์สถานอะไรต่างๆของเกาหลีเหนือที่ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวนะครับ เพื่อที่ว่าจะไปเก็บกวาดหินอะไรที่มันดูแบบสกปรกปัดกวาดหยากไย่อะไรเนี่ย ให้มันดูเหมือนกับว่าอนุสรณ์มันได้สะอาดสะอ้านอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีคนมาเยี่ยมเยือนเยอะมากจนกระทั่งหยากไย่ไม่ขึ้นนะครับ ทั้งที่แบบนักท่องเที่ยวเกาหลีเหนือ ปีปีหนึ่งนี่ไม่รู้จะน้อยกว่าคนที่ได้เข้าไปยังเชียงใหม่อีกหรือเปล่านะครับผม แต่ก็นั่นแหละครับ ถึงแม้ว่าเขาจะจ้างคนมาเก็บกวาดขยะให้มันดูสะอาดสะอ้านแบบนั้นนะ แต่ฟังแล้วเนี่ยมันก็ดูย้อนแย้งอะไรนิดหนึ่งนะ คือแบบเหมือนกับเราจ้างภารโรงมาให้ทำความสะอาดในสถานที่หนึ่งจะเป็นบริษัทก็ได้อะแต่เราก็ต้องสั่งคำสั่งภารโรงให้เป็นอีแอบอะแบบเวลามีลูกค้าอะไรมาภารโรงห้ามมาโผล่ตัวอะไรแบบนี้เหรอ คือเออนั่นแหละมันก็เป็นความแปลกดีอ้อแล้วอันนี้เนี่ยมันยังมีอีกเรื่องที่คล้ายๆกันอยู่ด้วยนะ ซึ่งแอดจะขอเสริมในอันดับนี้ก็แล้วกัน นั่นก็คืออาชีพของนักเก็บกวาดหิมะนั่นเองนะครับผมที่อาชีพเหล่านี้เนี่ยเราก็จะสามารถพบเจอเขาได้อยู่ตามภูเขาอะไรต่างๆนะครับคือทำไมพูดเหมือนกับเราไปแสวงหาโปเกมอนอะไรแบบเนี้ย ก็คือไอ้ตรงเกาหลีเหนือนะครับ มันจะมีภูเขาอยู่ลูกหนึ่งที่เป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของบ้านเขาเลย ซึ่งชาวเกาหลีเหนือเนี่ยก็ได้เชื่อว่า หรือว่าโดนผู้นำเขาบอกให้เชื่อว่ามันเป็นภูเขาต้นกำเนิดของตระกูลคิมนะครับ ที่แบบเขาก็ได้เชื่อว่าต้นตระกูลคิมหรือว่าคิมผู้ปู่นะครับอยู่ๆก็ได้ลงมาจุติบนกระท่อมหลังน้อยกลางหิมะบนเขาสูงนั่นนะครับมันก็เลยได้ทำให้กระท่อมน้อยหลังนั้นนะครับเป็นสถานที่ holy ศักดิ์สิทธิ์อารมณ์ประมาณแบบวิหารในกรุงเยรูซาเล็มอะไรประมาณนั้นเลยที่คนเกาหลีเหนือเนี่ยก็อยากจะมาแสวงบุญกันนะครับแล้วก็แน่นอนไอ้การที่สถานที่มันสำคัญแบบเนี้ยเขาก็เลยต้องทำให้สองข้างทางที่จะขึ้นไปบนภูเขานั้นนะครับมันดูดีมียอยักษ์การันเอาไว้ครับผมก็คือเกณฑ์ไพร่พลจำนวนมากมายเลยมาโกยหิมะสองข้างทางนะออกเพื่อให้เป็นหนทางที่ทางรถหรือผู้คนเนี่ยจะได้เดินผ่านขึ้นไปได้สะดวกครับผมแต่ประเด็นก็คือไอ้จำนวนคนที่มันจะขึ้นไปบนภูเขานั้นแต่ละปีเนี่ยนะมันก็น้อยมากคือน้อยจนกระทั่งแบบบางสัปดาห์ก็ไม่มีใครได้ขึ้นไปเลยนะครับผมคือเหมือนกับไอ้คนที่ทำอาชีพในการโกยหิมะเพื่อเปิดทางเดินนะก็โกยไปเพื่อเปิดทางเดินให้ตัวเองได้ขึ้นไปทำความสะอาดข้างบนต่อนั่นแหละแค่นั้น คือแล้วแบบนี้นะจะไม่เรียกว่าเป็นอาชีพที่สูญเปล่ากำลังคนไปได้ยังไงนะครับผมแต่แบบอันนี้เรามาต่อกันอีกอาชีพหนึ่งดีกว่าที่บางคนนะครับก็มองว่ามันไม่ได้สูญเปล่านะครับเพราะแบบนักท่องเที่ยวเวลาไปเยือนยังคิมแลนด์ทีไรนะก็ว่ากันว่าเขาจะอยากไปดูเจ้าสิ่งนี้เนี่ยแหละครับนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าอาเจ้ไฟจราจรนะครับผมหรือว่าตำรวจจราจรหญิงที่ได้มาทำหน้าที่โบกรถแทนไฟเขียวไฟแดงของเกาหลีเหนือกันนะครับผมเนื่องจากว่ามันเคยมีคำกล่าวนะครับว่าถ้าหากใครอยากจะเปลี่ยนผู้หญิงแบบสวยๆชี้ๆแปะๆได้มาตรฐานเกาหลีเหนืออะไรเนี่ยเรานะครับก็ต้องไปหาบนท้องถนนครับก็คือไปดูพวกผู้หญิงจราจรอะไรแบบนี้นั่นแหละเพราะว่านั่นน่ะคือสิ่งที่สวยๆที่สุดแล้วที่มันจะได้มาปรากฏบนเกาหลีเหนือนะครับก็คืออันนี้เนี่ยต้องอธิบายก่อนว่ามันจะต่างกับประเทศอื่นทั่วโลกมากนะที่แบบพอผู้หญิงคนไหนเกิดมารู้ว่าตนเองมีของดีรู้ว่าตนเองหน้าตาสวยเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะไปเป็นนางแบบดารานักร้องหรือถ้ายุคนี้อินเทรนด์หน่อยเนี่ยก็ไปเป็นอินฟลูเอนเซอร์กันใช่ไหมครับผมแต่ถ้าว่าสำหรับที่เกาหลีเหนือนะครับถ้าหากใครหน้าตาสวยๆเรียกจะมีอนาคตก้าวไกลเนี่ยก็ต้องไปประกอบอาชีพเป็นคนโบกไฟแดงไฟเขียวนั่นเองครับผมซึ่งนอกจากการจะไปประกอบอาชีพนี้แล้วมันจะได้เชิดหน้าชูตาตระกูลของตนเองนะเขาก็ว่ากันว่าไอ้เงินเดือนที่หญิงๆเหล่าเนี่ยจะได้รับนะครับมันก็มีสูงมากด้วย และนอกจากนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะยังมีโอกาสไปอยู่ใกล้ชิดกับท่านผู้นำคิมอะไรกันได้อีกนะคืออันนี้นะครับมันจะมีข่าวลือคือต้องย้ำว่าข่าวลือนะข่าวลือที่เขาว่ากันว่ากว่าแม่หญิงไฟเขียวไฟแดงแต่ละคนจะได้มาเป็นแม่หญิงไฟเขียวไฟแดงได้เนี่ยนะ พวกเธอทุกคนเนี่ยก็จำเป็นจะต้องผ่านการคัดเลือกจากท่านคิมมาก่อนครับแบบตัวต่อตัวกันเลยทีเดียวซึ่งแบบเขามีเกณฑ์การคัดเลือกยังไงสาวๆทุกคนต้องไปพบไปผ่านอะไรกับท่านคิมมาบ้างเนี่ยอันนี้เราก็ขอ เว้นให้เป็นช่องว่างเอาให้เพื่อนๆไปคิดกันเองแล้วกันโอ้หรือนี่แอดมีคลิปที่เราได้พูดเกี่ยวกับการคัดเลือกผู้หญิงในเกาหลีเหนือมานะครับถ้าหากใครสนใจรายละเอียดแบบยิบยับแล้วก็สามารถเข้าไปฟังได้ลิงก์อยู่ด้านล่างเด้อแต่ก็เอาเป็นว่ากลับมาที่เรื่องแม่หญิงจราจรต่อนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยแอดก็ได้ยินข่าวลือมาอีกอันหนึ่งเหมือนกันนะที่บอกประมาณว่าท่านผู้นำแห่งคิมแลนด์เนี่ยท่านรู้สึกแย่มากเลยครับกับการที่จะให้ผู้หญิงเหล่านั้นเนี่ยต้องมาตากแดดตากฝนทำหน้าที่เป็นเสาจราจรมนุษย์กันนะครับ หลังๆมาเนี่ยทางเกาหลีเหนือก็เลยได้เริ่มเอาพวกผู้ชายมาทำเป็นไฟจราจรมนุษย์กันแทนครับคือตอนแรกเราคิดว่าแบบเขาจะเอาไฟจราจรที่มันเป็นไฟฟ้าจริงๆมาใช้นะแต่ไม่ใช่ครับเขาได้เปลี่ยนจากผู้หญิงเป็นผู้ชายแล้วอันนี้นี่สาวๆก็ไม่ต้องไปหวังนะเพราะแบบโอ้ยแล้วเดี๋ยวถ้าหากผู้หญิงเกาหลีเหนือที่มันเป็นไฟจราจรเขาต้องเลือกสวยๆแบบนี้คนที่เป็นผู้หนุ่มไฟจราจรเนี่ยเขาต้องเลือกหนุ่มแบบหน้าตาดีๆกล้ามดากเปรี้ยๆมาหรือเปล่าเราก็ต้องบอกว่าโน่นะครับผมหนุ่มส่วนใหญ่ที่เขาได้เลือกมาเป็นแบบไฟจราจรเกาหลีเนี่ยก็เป็น ผู้หนุ่มรุ่นกล้วยไม้หรือว่าก็เป็นคุณลุงวัยเกษียณอะไรประมาณนั้นนะครับผม แต่ยังไงก็ตามไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ลุงนะครับมันก็ไม่ได้ทำให้อาชีพเสาจราจรมนุษย์เนี่ยมันดูเป็นประโยชน์สักเท่าไหร่เลยนะเนื่องจากตัวอย่างที่บอกไปในข้อที่แล้วใช่ไหมว่าไอ้ถนนในเมืองของเกาหลีเหนือส่วนใหญ่เนี่ยมันก็แทบจะไม่มีรถอะไรได้ขับขี่กันเลยนะคือเอาจริงๆถึงแม้เขาจะไม่มีไฟจราจรอะไรเนี่ยรถของพวกเขาก็จะสามารถวิ่งได้แบบไม่ต้องมีการเฉียดชนอะไรกันอยู่แล้วนะครับแต่ก็นั่นแหละนะครับผมถ้าหากมันไม่มีงานอะไรแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาก็คงกลัวว่าประชากรคงจะว่างงานกันมากเกินไปละมั้งครับ ซึ่งทีนี้มันก็คงจะมีคนสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าอ้าวแล้วถ้าอย่างนี้สมมุติแล้วว่าสมมติมีคนเขาอยากเป็นนักร้องในเกาหลีเหนือเนี่ยมันจะเป็นไม่ได้เลยเหรอครับเราก็ต้องขอพาเพื่อนๆมาแนะนำกันกับอันดับต่อมาเลยดีกว่าครับนั่นก็คืออาชีพการเป็นนักร้องในคิมแลนด์นั่นเอง โดยแอดก็จะขอเริ่มเปิดจากข่าวอันหนึ่งที่มันก็ได้เป็นข่าวซึ่งโด่งดังอยู่สักช่วงปี 2015 เลยแหละที่ตอนนั้นเองนะครับท่านคิมเนี่ย ก็ได้ออกมาให้มีการสั่งแบนพวกเทปเพลงหรือว่าซีดีอะไรกันอย่างมากมายเลยนะที่ถ้าใครมีเนี่ยก็ให้หยิบมันมาเผาทิ้งให้หมดเลย แล้วประเด็นก็คือไอ้เทปเพลงที่ว่าเนี่ยมันก็ไม่ใช่เทปเพลงของพวกต่างชาติอย่างอเมริกาหรือเกาหลีใต้ด้วยนะ แต่มันรวมไปถึงพวกเทปเพลงที่มันเป็นของเกาหลีเหนือเองด้วยซึ่งก็ได้ร้องโดยนักร้องเกาหลีเหนือนะครับเพราะเหมือนกับในตอนนั้นเนี่ยมันจะมีไอเดียที่ว่าไอ้พวกเพลงต่างๆเหล่านี้เนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นสื่อปลุกปั่นก็ได้ไงให้แบบผู้คนได้ฮึกเหิมขึ้นมาหรือว่าจะตาสว่างลุกขึ้นมาต่อต้านท่านผู้นำคิมอะไรแบบนั้นไงล่ะครับนั่นแหละเพื่อเป็นการตัดปัญหาทั้งหมดทั้งสิ้นให้มันเกลี้ยงไปนะพวกเขานะครับก็เลยได้มีการสั่งให้กวาดล้างเทปเพลงกับซีดีกันเป็นยกใหญ่เลยแต่แบบ เอาจริงๆนะไอ้พวกนักร้องเกาหลีเหนืออะไรเนี่ยเขาก็คงไม่ต้องมานั่งเครียดกับว่าเทปเพลงเขาจะถูกเผาทำลายหรอกเพราะรู้สึกเหมือนกับค่าลิขสิทธิ์อะไรที่นักร้องมันจะได้เนี่ยมันก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับผม และนอกจากนั้นเองไออนาคตของวงเกาหลีเหนือเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าถ้าท่านผู้นำก็จะสั่งยุบเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็ทำได้นะครับคือเหมือนจะมีวงเกาหลีที่เป็นวงผู้หญิงอันนึงมั้งตอนนั้นปี 2006 แบบดังมากเลยแต่อยู่ก็หายวูบไปนะครับผม เพราะอันนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าท่านผู้นำจะทรงเห็นว่ามันเป็นภัยต่อความมั่นคงแห่งชาติอะไรหรือเปล่านะอาเมน เมื่อพูดถึงอาเมนแล้วเนี่ยเราก็มาต่อกันกับอาชีพต่อมาดีกว่าครับนั่นก็คืออาชีพผู้นำศาสนานั่นเอง เป็นเรื่องที่ฟังแล้วอาจจะดูไม่น่าเชื่อแต่ก็เป็นเรื่องจริงนะครับก็คือ ที่เกาหลีเหนือเนี่ยเขาก็ได้มีการอนุญาตให้ประชาชนนะมีสิทธิเสรีภาพในการจะเลือกนับถือศาสนาอะไรตามแต่ใจก็ได้นะครับตั้งแต่พุทธคริสต์อิสลามขงจื้ออะไรเนี่ยเขาก็มีให้เลือกหมดนะครับผมรวมถึงยังมีการอนุญาตให้ทุกศาสนาเนี่ยสามารถมาตั้งศาสนสถานของตนเองได้หมดเลยยกตัวอย่างก็อย่างเช่นโบสถ์คริสต์นะครับที่เกาหลีเหนือเนี่ยเขาก็ได้มีให้เลือกสรรกันแบบคริสต์ทุกนิกายเลยไม่ว่าจะเป็นคริสต์คาทอลิกคริสต์โปรเตสแตนต์หรือว่าคริสต์ออร์โธดอกซ์นะครับมีหมดเลยแต่ว่าทุกศาสนาเนี่ยเขาจะได้รับข้อแม้อย่างหนึ่งนะครับก็คือจะสอนอะไรก็ได้แต่ห้ามสอนให้มีผู้ใดก็ตามที่มายิ่งใหญ่กว่าองค์คิมนะครับผมซึ่งแบบโอเคแล้วถ้าหากเป็นศาสนาพุทธขงจื้อนะอันนี้เนี่ยเขาอาจจะรับได้เพราะแบบจริงๆแล้วพระพุทธองค์ก็ไม่ได้สอนให้เชิดชูพระพุทธองค์เป็นดุจดั่งเทพอะไรแต่ท่านเนี่ยได้สอนให้เราเน้นการทำดีมากกว่านะครับ หากแต่กับบางศาสนาที่เขาต้องยกย่องพระเจ้าของเขาขึ้นเป็นหลักๆนี่สิแล้วแบบ ผู้สอนศาสนาเขาจะสอนกันยังไงล่ะครับแบบสอนว่าท่านคิมเหนือกว่าพระเจ้าแบบนี้แล้วมันก็คงจะ ผิดกฎศาสนาใช่ไหมครับผม ซึ่งนั่นแหละเราก็เลยไม่รู้เลยว่าไออาชีพผู้สอนศาสนาเนี่ยจะมีไปทำไมในที่นั่นนะครับก็ในเมื่อองค์ศาสดาที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยก็คือองค์คิมอยู่แล้วนะครับผมซึ่งเอาเป็นว่าถ้าหากใครอยากจะรู้ว่าชีวิตมุมมืดๆในเกาหลีเหนือจะเป็นยังไงอีกหรือว่าท่านคิมเนี่ยเขาได้มีการคัดเลือกผู้หญิงอะไรส่วนตัวยังไงนะครับผมลิงก์ก็มีให้ฟังแล้วอยู่ด้านล่างเด้อแล้ววันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย